ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้หาน้ำมันโซล่าซึมตรงจุดนี้นะครับ ให้เราแก้แบบนี้นะครับ ทุกคนไปดูกันครับให้เราปิดก๊อกน้ำมันนะครับปลดเหล็กรัดท่อตัวนี้นะครับปลดออกแล้วก็ใช้คีมหนีบจุดนี้นะครับ แล้วก็โยกขึ้นโยกลงเบาๆนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ตัดตัวที่มันแข็งออกนะครับ ตรงที่มันรั่วออกสักประมาณเหล็กรัดท่อนะครับ ทุกคน พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราสวมท่อเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ใช้คีมนะครับ บีบเหล็กรัดท่อรัดเข้าให้เข้าที่นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาเปิดก๊อกน้ำมันนะครับทุกคนเปิดก๊อกน้ำมัน พอเกิดก๊อกน้ำมันเสร็จนะครับ เราก็มาคลายตัวสกรูไล่ลมนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับทุกคน เสร็จแล้วเราไปสตาร์ทเครื่องนะครับ จนสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ก็คือไม่สะดุดไม่วูบนะครับ สามารถเดินเบาได้ สามารถเร่งได้นะครับ แล้วก็ปิด วาล์วไล่ลมนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อาการที่น้ำมันซึมจุดนี้นะครับ อาจจะส่งผลให้เครื่องยนต์เรา วูบ เดินไม่เรียบเร่งไม่ขึ้นนะครับ สะดุดสะดุดนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีอากาศครับ ท่อทางเดินน้ำมันเนี่ยมันมีอากาศนะครับทำให้ปั๊ม AC ก็คือตัวนี้นะครับ ไม่สามารถส่งน้ำมันไปหาปั๊มได้นะครับ อย่างเช่นเวลาเรา ดูดน้ำแข็งนะครับ ถ้าเกิดว่าหลอดดูดของเรามันแตกนะครับ เวลาเราดูดน้ำเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นถูกไหมครับทุกคน ตัวนี้ก็เช่นกันครับ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ให้ทุกคนแก้ไข อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับทุกคน โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ